หลังจากฉีดสดๆร้อนๆเลย 5 นาทีที่ผ่านมาเป็นไง sexy lip ของเราที่คุณหมอเกตเนรมิตให้นะคะ แล้วคุณหมอมือเบามาก แล้วคุณหมอฉีดไวมากแบบฮะเสร็จแล้วเหรอสวัสดีค่ะธัญญานะคะ รองอันดับ1ธิดาช้างไทยแลนด์ 2022 ค่ะวันนี้ก็คืออยากจะมาฉีดปากนะคะกับ AM Signature Kiss ค่ะ ได้ยินว่าคุณโบเมลดาเขาฉีดโปรแกรม AM Signature Kiss ที่ AM นะคะ กับคุณหมอเมฆก็เลยตามมา แน่นอนว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้ค่ะ
วันนี้คุณย่าก็มาปรึกษาเรื่องปากเนาะ
ค่ะ
ต้องการให้ปากดู plumping ขึ้นแล้วก็ขอบชัดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามเล็บฝอฝอ
ตามเล็บฝอเลย sexy lip เลย
sexy lip นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำทรงเป็น
ใช่ค่ะ
sexy lip
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
คุณหมอเกตน่ารักมากเลยค่ะ แนะนำในระหว่างที่ฉีดคือปรับทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากับหน้าธัญญา คุณหมอก็แนะนำว่าควรจะเพิ่มฝั่งนี้นะปากล่างควรจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอแนะนำดีมากค่ะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่ AM อะมีทุกเครื่องมีทุกโปรแกรมก็ไว้ใจได้เลยค่ะ มีทุกอย่างที่คุณต้องการแน่นอน Amplify Your Beauty ค่ะ